อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลานะอินกุนตุมมุมินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม อัลลอฮุมะอะอินนาวะลาตุอินอะลัยนาอัลลอฮุมะอันซุรนาวะลาตันซุรอะลัยนา ร็อบบิยัสซิรวะลาตุอัสซิร ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับช่วงเวลาก่อนการละศีลอด ที่อยากจะได้นำเอาเรื่องราวที่เป็น เรื่องที่เป็นอนุสติเตือนใจเราเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับบางครั้งอาจเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่เราควรจะได้บรรลุปฏิบัติบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่เราควรจะได้ระมัดระวัง วันนี้มาคุยเรื่องที่ควรระมัดระวังกันหน่อย ท่านที่เคารพครับตอนนี้ข่าวกำลังดัง เอากระแสข่าวมาเล่นกันบ้างนะครับมีดารา สุภาพสตรีคนหนึ่ง สงวนนามไว้ เป็นคนที่ชอบ อวดใหญ่อวดโต นะครับ เท่าที่เคยได้ยินก็คือ เวลาลูกจะ กินนม นะครับเวลาลูกจะกินนมนี่ คุณพ่อก็จะต้อง นั่งเครื่องบิน นะครับจากเมืองไทยแล้วก็ไปซื้อ นมผงที่ ต่างประเทศ ใช้ ของหรูหรา แล้วก็ เจตนาการมีต่างๆนั้นเพื่อเป็นการโอ้อวด เพื่อเป็นการแสดงว่าตัวเองนั้นมีดีกว่าคนอื่น ผมให้คำนิยามอย่างนี้ คำว่าตะกับบร ตะกับบรนี่แตกต่างกับริยะบางคนไม่เข้าใจ ริยะนี่โอ้อวดโอ้อวดในนี้หมายถึงโอ้อวดการกระทำอามัลอิบาดัตนั่นคือริยะ เกี่ยวข้องกับอิบาดัต ทำยกตัวอย่างเช่นละหมาดที่บ้านแบบนึงแต่พอไปละหมาดที่มัสยิดเนียนอีกแบบนึง ตั้งใจค่อนข้างที่จะละเมียดละไมในการประกอบอามัลอิบาดัตหรือเวลาจะซอดะกอฮ์ก็จะต้องให้คนโน้นคนนี้มาเห็นมารับรู้มารับทราบ เขาเรียกว่าโอ้อวดริยะ แต่ตะกับบตเนี่ยความหมายก็คือ อายรอนับซะฮู อักบัดมินกอยริ ผมชอบคำนิยามนี้มากตะกับบรก็คือมองว่าตัวเองแน่มองว่าตัวเองเจ๋งมองว่าตัวเองใหญ่กว่าคนอื่น เป็นกระแส ดาราคนนี้สวยมากนะเดิมแล้วผมนี่เป็น เอฟ ซี เลยนะ หมายอยากจะเอ่ยชื่อจังเลย หน้าตาดีแต่คนเราเมื่อมันมีความไม่พอ พอหน้าตาดีแล้วก็คิดว่ามันน่าจะดีได้กว่านี้อีกก็เลยไปอัพ ไปทำ เอ่อเขาเรียกอะไรนี่เอ้ย ไปไปฉีดฟิลเลอร์ที่ปากให้มันเนี่ย ให้มันเจอออกมาหน่อย ไปฉีดแก้มไปทำจมูกให้ดั้งมันเป็นหยดน้ำให้อะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะคิดว่าตัวเองนั้นมีดีตัวเองนั้นแน่กว่าคนอื่น วันนี้เป็นเรื่องมาเตือนกัน นะครับเตือนเราเตือนผมเตือนตัวเองเตือนท่านแล้วก็เตือนลูกๆหลานๆเรา เรานะเอาละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาไม่เท่ากันสลามทุกท่านนะครับที่ก้าวเข้ามาในไลฟ์ในวันนี้ วันนี้มาคุยกันเรื่อง ของซุปตากันบ้าง นะครับมาคุยกันเรื่องของดารากันบ้างตอนนี้ดาราก็ข่าวเยอะเลย นะครับใหญ่ไม่มีใครใหญ่จริงหรอก ใหญ่จริงนะมีผู้เดียวอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ใหญ่สุด ไอเรานี่มัน ใหญ่แบบกระปิบกระปอยเขาเรียก ไอเรานี่มันใหญ่แบบเขาเรียก เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นเดี๋ยว เขาใช้คำว่าอะไรคนที่ ใหญ่แบบใหญ่แบบเลือดออกตามไรฟันน่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีคือ อ่ากระปิบกระปอย นะครับใหญ่แบบไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่จริงวะอะลัยกุมุสสลามทุกท่านนะครับอาจารย์ชะรอนี นะครับสบายดีนะครับเพื่อนผมคนนี้ สุดยอดเลย กำลังจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องระวังผมไม่ได้บอกว่า เรา จะไม่พูดถึงเรื่องของริยะวันนี้จะเอาริยะกับตะกับบตมาไว้คู่กัน ริยะก็คือการกระทำอามันอิบาดัต นักวิชาการบอกว่าริยะก็คือการกระทำอามันอิบาดัตที่ มีสิ่งอื่นเข้ามาเทียบเคียงอัลลอฮ์ด้วย ยกผมยกตัวอย่างไปแล้วละหมาดก็ดูจะเนียนขึ้นเวลามีคนหลายคนอ่านกุรอานกันหน่วงนานขึ้น หรืออะไรก็ตามนั่นริยะเกี่ยวข้องกับอามันอิบาดัตริยะ เอาให้ถูกนะวันนี้เอารู้จักริยะกับตะกับบตแยกเอาให้ออกให้ชัดเจน ริยะคือโอ้อวด ตะกับบตทำใหญ่ ริยะนั้นเกี่ยวข้องกับอามันอิบาดัตที่ได้กระทำอันนั้นพักไว้ก่อนโฮไว้ก่อน แต่วันนี้จะมาคุยเรื่องตะกับบต มันกำลังเป็นกระแสแล้วก็มุสลิมเราก็เป็น วันนี้ เอาละในช่วงรอมฎอนนี่เบาหน่อยเพราะว่าไม่มีใครจัดงานวะลีมะห์ แต่ในช่วงงานวะลีมะห์นี่บอกตรงๆคนบางคนไม่ไปงานวะลีมะห์ก็เพราะมีสู้คนอื่นเขาไม่ได้ก็เลยไม่ไป เอาตรงๆนี้ทุกท่านเลยนี่นี่ทุกท่าน โดยเฉพาะยิ่งสุภาพสตรี งานวะลีมะห์วันนี้ ถ้ามีชุดใหม่เพียงแค่ชุดเดียวนี่รับรองในงานอื่นไม่ได้ไป ถามว่ามีไหมคนที่จะเดินมาทักท่านแล้วก็บอกนี่มันชุดเมื่อวานนี่ เอาจริงๆอ่ะ นี่ใส่มากี่หนแล้วเนี่ยชุดนี้ โดยความเป็นจริงแล้วถ้ามองเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเกือบเป็นศูนย์ แต่ใครล่ะเป็นคนคิด เจ้าตัวนั่นแหละ เมื่อมีความคิดว่าเรามีไม่เหมือนเขาเราก็เลยไม่อยากไปอย่างเขา แต่วันใดก็ตามที่มี วันนั้นแหละจะเป็นวันเฉิดฉายของคนคนนี้ทันที ท่านที่เคารพน่าเป็นห่วงนะแล้วก็น่าสังเวชนะ กับคนที่ หลงระเริงอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีในวันนี้ กับคนที่ นอกเหนือจากหลงระเริงแล้วยังเป็นบุคคลที่ น่าสมเพช เพราะทุกอย่างที่ได้มานั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาทั้งสิ้น เหมือนกับดาราที่ผมพูดเนี่ย อะไรนะ เออ เวลาจะซื้อนมก็ต้องบินไปซื้อ ใช้แต่ของแบรนด์เนมไปไหนมาไหนก็นั่งเครื่องบินส่วนตัว แล้วก็จะต้องโพสต์ภาพนู่นนี่นี่นั่นวันนี้มุสลิมเรามีเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่แข่งขันกัน อวดกันโชว์กัน ตะกับบรกัน ตะกับบรในเนี้ยมัดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามามาประทานมาให้ แยกให้ออกนะครับอัลลอฮ์กล่าวว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการหนึ่งว่าฟาอัมมาบินิอ์มะติร็อบบิกะฟะฮัดดิษ เมื่อท่านใจความโดยสรุปก็คือเมื่อท่านได้รับความโปรดปรานใดจากอัลลอฮ์มาเนี่ยท่านจงพูดมันออกไปจงเปิดเผยมันออกไปจงแสดงมันออกไป ดังนั้นตะกับบร กับการเปิดเผยเนียมัตของอัลลอฮ์นี่แยกกันอยู่ตรงนี้ เราไม่ฮุกกลมใคร ว่าคนนี้ทำเพราะตะกับบร เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครว่าเขาตะกับบรหน้าที่เรา วันนี้เป็นคำเตือนหน้าที่เราก็คือเราจะไม่เป็นอย่างนั้นก็พอ วันนี้ผมหยิบหะดีษมาสองสามหะดีษเพื่อนำมาพูดกับเราท่านทั้งหลาย แล้วก็ให้เราได้รู้ว่าพวกตะกับบรนี่เป็นยังไงพวกที่ชอบอวดชอบโชว์ท่านก็มีความอวด ผมก็มี อ้าวเนี่ยนาฬิกา เรือนนี้ Limited Edition ผลิตออกมาไม่กี่เรือน ที่ต้องการจะบอกกับท่านไม่ได้ต้องการจะ มีมีวัตถุประสงค์อื่นใด ว่าท่านไม่รู้เลยว่าเจตนาของผมเป็นอย่างไรถูกไหมครับไม่รู้เลยท่านไม่มีทางรู้เลยแต่สิ่งหนึ่ง ที่เราสามารถที่จะยืนยันกับตัวเองได้ก็คือเราทำทำไมเราพูดออกไปทำไม เราแสดงออกไปทำไม มีเพียงเรากับอัลลอฮ์ เมื่อใดก็ตามที่เราแสดงออกโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเพื่อเป็นคำสอนเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจเพื่อเป็นบทเรียนถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราแสดงอะไรออกไปเพราะมีวัตถุประสงค์ต้องการจะข่มอีกคนนึงเขาเรียกข่มใช่ไหม ยกตนข่มท่าน เมื่อนั้นเราจะเป็นคนที่อยู่ในข่ายของพวกที่ตะกับบฏเป็นคนที่ขี้อวดขี้โอขี้คุยขี้โว สารพัดขี้ อ่ะมาดู เอาหะดีษสักต้นหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าซะลาซะตุลลายุกัลลิมุฮุมุลลอฮุยามัลกิยามะฮ์ วะลายันซุรุอิลัยฮิม วะลาฮุมอะซาบุนอาลีม โอ้โหเจ็บปวด คนสามจำพวกด้วยกันอัลลอฮ์จะไม่คุยด้วยในวันกิยามะห์ ไม่ต้องมาพูด เหมือนกับจะบอกว่าไงครับ ดีแค่ไหนก็ไม่ต้องคุยหยุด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 เราเองก็มีนะ ความรู้สึกของคนที่แบบมันขี้อวดขี้โม้ขี้คุยขี้โว เราหมั่นไส้ไหม บางทีเราหมั่นไส้นะคนที่ทำตัวแบบเนี้ยแต่บางทีเราก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่ามันออกมาจากจิตใจอันบริสุทธิ์ว่าเราต้องการที่จะแสดงออกซึ่งเนี้ยมัดอันนี้มันจะออกมาโดยสง่างาม ฟังใหม่ เอาให้คนอื่นเห็นเหมือนกัน แต่จิตใต้สำนึก เพื่อต้องการเปิดเผยเนี่ยมัดเพื่อต้องการขอบคุณอัลลอฮ์ กับอีกอันนึงเปิดเผยสิ่งที่ตัวเองมีแต่เพื่อเป็นการอวดเป็นการโชว์ ภาพของสองภาพนี้สองเรื่องนี้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นนาฬิกาเรือนนี้ ผมบอกว่านี่ผมเพิ่งได้นาฬิกามาใหม่ อัลฮัมดุลิลละห์เป็นเนี่ยมัดเหลือเกินในเดือนรอมฎอนนี้อัลลอฮ์ทรงประทานมาให้ เอานาฬิกามาให้ดูกับ ไม่พูดเยอะ การพูดเมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนเปิดเผยเนี่ยมัดด้วยการกระทำด้วยการพูดด้วย แต่ในใจไม่มีเลยต้องการที่จะแสดงออกถึงความขอบคุณกับอีกคนนึงไม่ได้พูดอะไรเยอะเจ็บคอ เดี๋ยวไม่ชัด ขยับหรือแหวน ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ไม่ไม่อวดไม่โชว์ใครแต่ ทำอะไรก็พยายามเอาแหวนมา ตะกับบทอวดโชว์เราทุกคนท่านที่เคารพเอาคำสอนนี้ไปก่อนก่อนที่จะแปลหะดีษ นักวิชาการท่านหนึ่งบอกจะอะไรกันนักกันหา เรานี่ก็เกิดมาจากอสุจิเหม็นคาวมันเหมือนกัน ผมก็จากอสุจิเหม็นคาว เหม็นคาวเหม็นทุกคนละ แล้วเราทุกคนก็เดินแบกขี้กันทุกคน ไอ้ดาราคนที่ว่านี่มันก็เกิดมาจากอสุจิเหม็นคาว ไอ้ดาราคนที่ว่านี่มันก็เดินแบกขี้เหมือนกัน ไม่เชื่อลองตายดูสิอาบน้ำศพมารีดท้องมาในขี้ไหลทุกคน พูดขออนุญาตใช้คำนี้นะอุจจาระอ้าว เดี๋ยวท่านจะโอ้โหฟังไม่ได้ ผมกำลังจะบอกว่าเราก็เป็นคนที่เกิดมาจากอสุจิเหม็นคาว ผมไม่อยากจะพูดต่อเดี๋ยวจะอ้วกแตกกันมาเปล่าเพราะว่าเราถือศีลอดกันอยู่ด้วย อสุจิเหม็นคาวทุกคน จะ แยะมันแค่ไหนก็ตามแล้ววันนี้เราก็เป็นคนที่เดินแบกอุจจาระกันทุกคน มีไหมท่านคิดว่าในท้องท่านมีอุจจาระไหมมีแล้วบางคนบอกโอ้โหอาจารย์พูดกำลังปวดเลยเนี่ย แล้วที่สุดแล้วเมื่อตายแล้วท่านก็เป็น เรือนร่างที่หนอนกัดกินเน่าเฟะทุกคน ดาราคนนั้น ไอ้ที่ไปทำมาอะไรนะ ที่ปาก ฉีดฟิลเลอร์ มามันก็จะ ผมไม่ฉีดมาก็ดีเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยววันกิยามะไปดูได้เลยทั้งฟิลลงฟิลเลอร์กระจายหมดฟิลเลอร์ไปทางปากไปทางหูไปทางจมูกไปทางเวลาตายอยู่ในอยู่ในอยู่ในกุโบร์อยู่ในอาลัมบารซัก ดังนั้นอย่าได้อวดอย่าได้โชว์อยู่ที่ใจของท่านผมไม่ได้ห้ามใส่ทองนะอีดิลฟิตรีเนี่ยขนกันมาเลยเอาเป็นตู้ทองเคลื่อนที่เลย ถ้าใครมีวัตถุประสงค์อยู่ในใจของท่านว่าต้องการแสดงออกซึ่งเนี่ยมัด คนที่แสดงออกเนี่ยมัดกับคนที่ตะกับบดเนี่ยภาพออกต่างกัน มองออกไหมไม่เหมือนกันนะเหมือนคนที่ละหมาดละเมียด กับคนที่ละหมาดเพื่อเป็นการริยะโอ้อวดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ถ้ามันจะ มันมองออกเขาเรียก ไส้ในมัน มันเหมือนกับเอ่ออะไรดีโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือถ้าไปเปิดใน Shopee Lazada ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นยี่ห้อหนึ่งซัมซุง เอาสักรุ่นสิ ซัมซุงอัลต้า <laughs> เอาซัมซุงอัลต้ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะเขาเรียกยี่สิบสี่นะซัมซุงอัลต้ายี่สิบสี่เนี่ยราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ สี่หมื่นกว่าบาทนะซัมซุงเอาไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องนี้นะนี่มันโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้ ซัมซุงอัลต้า ยี่สี่หมื่นกว่าบาทในขณะเดียวกันซัมซุงอัลต้าเหมือนกันใน Shopee ขาย เฮ้ยมีถูกกว่านั้นไปดูได้เลยพันกว่าบาทก็มี สองพันกว่าบาทก็มีซัมซุงอัลต้าเหมือนกันมองนี่จะไม่รู้เลยต้องกดปากกาออกมาจากโอ้โหปากกามันมันต่างกันจอมันต่างกันเขาเรียกจออะไรนะ Super AMOLED อะไรก็ไม่รู้ล่ะออมเล็ตไข่ไข่เจียวไข่ดาวแหละ AMOLED อะไรก็ไม่รู้สีเสือแบบหลายล้านสีเลย เหมือนกันราคาคนละเรื่องเลย คนที่แสดงออกซึ่งเนี่ยมักแบบบริสุทธิ์ใจมันคือซัมซุงอัลต้ายี่สิบสี่ของแท้เว้ย มองก็รู้ว่านี่เขาไม่ได้จะโชว์ แต่ไอคนที่แสดงออกซึ่งเนี่ยมัดแบบ <coughs> กูนะกูนะเว้ยถ้าแบบนี้นะไอพวกนี้ของกอบ มองออกนะครับแสดงออกก๊อบก๊อบเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันแสดงออกได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวอัลลอฮ์ก็เอาคืนไป ผม หะดีษบทนี้ท่านนบีกล่าวอัลลอฮ์ไม่คุยด้วยนะในวันกิยามะห์ จะดีแค่ไหนก็ตามอัลลอฮ์ไม่คุยเมื่อไม่คุยด้วยก็คือจบ เข้าไม่ถึงอัลลอฮ์ไม่เจรจาด้วยคนที่หนึ่งก็คือนอกเหนือจากไม่คุยด้วยแล้วว่าเราฮุมอาซาบุนอาลีม คนต่างๆเหล่านี้จะต้องได้รับการลงโทษที่เจ็บแสบที่สุดนบีบอก ประการที่หนึ่งคนกลุ่มที่เอาวะลุนชัยกุนซานิน คงไม่มีหรอกตรงนี้ คนแก่ที่ทำซินา ซินาในที่นี้ก็หมายถึงไปผิดลูกผิดเมีย ซินาในนี้ก็หมายถึงซินาทางตาชอบมอง เหมือนในเพลงที่เขาบอกว่ามองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองอะไรประมาณอย่างเนี้ย มองใช้สายตาไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ยิ่งชรา มีอายุใช้คุณที่ตั้งแต่สี่สิบไปอย่างผมเนี่ยเรียกใช้แล้วท่านที่สี่สิบเนี่ยถ้าถ้าตายังคงรักษาไว้ไม่ได้ปากซินา ปากซินาก็ชอบพูดเรื่องของไม่พูดเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องตายสำคัญ มือซินาชอบไป <laughs> ไปชอบไปแกะเกากับไปชอบไปจับสัมผัสกับคนที่แต่งงานกันได้ โดยที่เขาไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่คู่ครอง คนต่างๆเหล่านี้คนกลุ่มนี้กลุ่มแรกนี่นะครับอินชาอัลลอฮ์ไม่มีหรอก มีก็น้อย กลุ่มที่สอง วามาลิกุนกัซซาบุน กลุ่มที่สองก็คือคนที่มีอำนาจปกครอง นะครับเป็นบุคคลที่เขาเรียกอะไร เอ่อถ้าเป็นคนในบ้านก็เป็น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 เจ้าบ้านเป็นเจ้าของถ้าเป็นผู้นำ นะครับถ้าเป็นชุมชนก็คือคนที่เป็นผู้นำชุมชน ถ้าเป็นคนที่ปกครองทาสในสมัยก่อนก็คือนายทาส ถ้าเป็นพระเจ้าแผ่นถ้าเป็นคนปกครองระดับแผ่นดินก็คือพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์ กัซซาบก็คือที่โกหกหลอกลวง เราวันนี้ทุกคนนี่ ถ้าเราเป็นคนที่ กลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่คุยด้วยในวันกิยามะห์อย่าเป็นคนที่เป็นคนแก่ที่ยุ่งกับเรื่องซินา อย่าเป็น คนที่ปกครองอะไรแล้วก็ขี้โกหกกัซซับ ขี้โกหกพูดไม่จริงเป็นคนที่ไม่รักษาสัญญาไม่รักษาคำพูดคนพวกนี้อัลลอฮ์ไม่คุยด้วยวันกิยามะห์ เป็นเจ้านายมีเปล่ามีลูกน้องเปล่ารับปากอะไรกับลูกน้องเอาไว้ค่าแรงจ่ายให้ตรงนะ ถึงเวลาต้องหามาให้ได้เพราะเราจ้างเขามาแล้วอย่าเป็นมาลิก อย่าเป็นผู้ปกครองอย่าเป็นอย่าเป็นเจ้านายที่โกหกดูอิสลามกับกรอบ อิสลามนี่ปกป้องคุ้มครองสุดๆอันแรก คนแก่ ระวังให้ดีนะหลายท่านบอกโอ้ยฉันอายุ <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขในเรื่องของฮุกกลม ถือฮุกกลมเดียวกันกุรอานเล่มเดียวกันคำตัดสินเดียวกันครับ สองคนที่เป็นผู้ปกครองเป็นเจ้าคนนายคนแล้วก็ขี้โกหกไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัญญาและสามอาอิลุนมุสตักบิรุนอันนี้ที่จะเอา คนที่อัลลอฮ์ไม่คุยด้วยก็คืออาอิลมุสตักบิร ก็คือยานี้คือใครล่ะ อาอิลก็คือคนจน ที่ตะกับบดอวดรวย เราทุกคนนะฟะกีรทั้งนั้นแหละ จนทั้งนั้น นี่จนไหม ไอ้นี่จนจริงนี่หว่า จนในที่นี้หมายถึงเราคำว่าจนนี่แปลว่ายังต้องการ ผมยกตัวอย่าง จำชื่อ จำชื่อซอลิฮีนท่านนี้อุลามะท่านนี้ไม่ได้ใครจำได้ช่วยบอกหน่อย มีคนมาถาม มีคนมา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 หาท่านแล้วก็บอกว่า เออฉันเนี่ย ต้องการที่จะ มอบเสื้อนี้ให้กับท่าน เอาไปเลยฉัน รวยแล้ว อยากจะซอดาเกาะห์ให้กับท่าน โตอาเลมท่านนี้บอกว่า อย่าเลย ท่านยังไม่รวยจริงหรอก แต่เราคำตอบโอ้ฉันมีทุกอย่างนะ ฉันมีทาสมีลูกน้องมีบ้านช่องมี ทรัพย์สมบัติมากมาย เสร็จแล้วโตอาเลมคนนี้ก็เลยบอกว่า ถามจริงเถอะ ถ้าท่านมี ถ้าท่านมีภูเขาลูกหนึ่งที่เป็นทองคำนี่ ท่านอยากได้ภูเขาอีกสักลูกไหมที่เป็นทองคำอยากได้ ท่านมี ทาสในปกครองสิบคนท่านอยากได้คนที่สิบเอ็ดไหมอยากได้ ท่านมี ทองอยู่สิบบาทในตู้ในลิ้นชักในเซฟท่านอยากมีบาทที่สิบเอ็ดไหมอยากได้ท่านเก็บเสื้อท่านไปเถอะท่านมันยังจนอยู่ ไม่รู้จักพอ ตกลงถ้าเราเป็นคนที่ขอบคุณมากๆถ้าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักพอเรายังจนและท่านรู้จักพอไหม เช็คกับข้าวกันหน่อยนี่ กับข้าวมีนั่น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 แล้วยังรู้สึกไหมว่าน่าจะมีไอ้นี่ มีนั่นมีนั่นมีนั่นแต่รู้สึกน่าจะมีไอ้นี่แปลว่าท่านมันยังไม่พอแล้วถ้าไม่พอแล้วถ้าท่านเป็นคนตะกับบรมุสตักบิรแสดงออกอวดใหญ่อวดโตวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ไม่คุยด้วย วันกิยามะฮ์นี่พวกอวดใหญ่อวดโตนะครับ ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า ในวันกิยามะฮ์พวกอวดใหญ่อวดโตนี้ จะตัวเล็กยิ่งกว่ามด ทุกอย่างที่มีอยู่ในอาคิเราะห์จะใหญ่กว่ามันหมดเลย เข้าใจความหมายนะมันจะเล็กกว่าทุกอย่างเลยที่มีในในอาคิเราะห์และมันจะต้องเดินไปกันไปอยู่ในขุมนรกของอัลลอฮ์ ในขุมนรก ทุเรศทุรังขนาดนั้น คนอวดใหญ่อวดโตเนี่ยมันมองคนอื่นอย่างนี้ มองต่ำมองว่าตัวเองสูงแต่ในวันกิยามะห์มันจะต้องมองคนอื่นอย่างนี้ มันจะเล็กกว่าคนอื่นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์จะทรงกำราบไอ้พวกที่ตะกับบร ท่านที่เคารพครับ สามคนอัลลอฮ์ไม่คุยด้วย และในอีกประการหนึ่ง อินนัลลอฮะตะอาลายุบกิดูซาลาซะนะฟริน วะบุกดูฮูลิซาลาซะตินมินฮุมอัชชัด อัลลอฮ์โกรธคนสามคน แต่อีกสามคนนี่อัลลอฮ์โกรธมากกว่า นิดเดียว ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสอง ใกล้จะแก้บวชแล้ว สามคนอัลลอฮ์โกรธแต่อีกสามคนโกรธมากกว่าผมไปอย่างเร็วเลยคนที่หนึ่งอัลลอฮ์โกรธคนเลว คนที่ฟาซิกคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์บังละแล้วก็ปฏิเสธตามคำปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮ์เดี๋ยวไปทำสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงหักห้ามฟาซิก ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ แต่อัลลอฮ์โกรธแล้วนะฟาซิกเนี่ยอัลลอฮ์โกรธนะฟาซิกแต่อัลลอฮ์ โกรธ พวกฟาซิกที่มีอายุมากมากกว่า แต่ได้ความว่าคนหนุ่มอย่างผมเนี่ย ถ้าเป็นฟาซิกอัลลอฮ์โกรธหนุ่มอย่างผมซะด้วยนะกล้าพูดนะ แต่ถ้าผมแก่กว่านี้ และยังเป็นฟาซิกอัลลอฮ์โกรธกว่า คนที่สอง อัลลอฮ์โกรธยุบกิดุลบุคอละ อัลลอฮ์โกรธคนขี้งก ขี้งกขี้ตืด ขี้งกไม่แจกจ่ายทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ประทานมาให้ไม่แบ่งปันคนอื่น วะบุกดูฮูลิลกอนีกอนิลกอนียิลบะคีลิลอัชัด อัลลอฮ์โกรธคนขี้งกแต่ในขณะเดียวกัน อัลลอฮ์โกรธคนรวยที่ขี้งกมากที่สุด มองออกไหมครับ รวยแล้วก็ขี้งกอัลลอฮ์โกรธขนาดนักโกงกนะโกรธแล้วนะแต่พอรวยแล้วงกโกรธกว่าและสุดท้ายครับ ยุบกีดุลมุตะกับบิริน อัลลอฮ์โกรธ คนที่ตะกับบด อวดขี้อวดทำว่าตัวเองใหญ่ตัวเองเจ๋งกว่าคนอื่นเขา อัลลอฮ์โกรธมากวะบุกดูฮูลิลฟากีริลมุตะกับบิรอัชัด ในขณะเดียวกัน อัลลอฮ์ทรงโกรธ คนจนที่ตะกับบดมากที่สุด และพวกเราน่ะจน สี่สิบท่านที่อยู่กันในไลฟ์ตอนนี้ อย่าเป็นคนที่ตะกับบดเพราะเราจะเป็นคนที่อัลลอฮ์โกรธมากที่สุดอย่าบอกว่าเรารวยถ้าหากว่าท่านยังต้องการที่จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่มี ทุกท่านทุกคนก็คงจะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุลมุวัฟฟิกวัลมุสตะอานวะอะลัยตุกลานวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์